สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ดาวจะมาเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลาคนที่อยากมีแฟนฝรั่งนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือว่า บางคนนะคะจะไม่รู้นะคะว่าสแกมเมอร์นะคะมันคืออะไรนะคะ สแกมเมอร์มันมีอยู่ทุกที่เลยนะคะ ในแอปหาคู่เนี่ยบางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มวงการแบบเข้ามาใหม่ๆสายฝอเนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ คิดว่าฝรั่งเนี่ยมันเป็นจริงใจทุกคนเหมือนกับดาวเนาะ ซึ่งแบบสมัยก่อนเนาะดาวเล่นแชทเริ่มแรกๆเลยอะแบบฝรั่งแชทมา โอ้ hi darling โอ้ hi dear อะไรเงี้ย พูดทักทายเนาะ แล้วมันก็จะเขียนยืดยาวมาเลยนะคะ แล้วมันก็บอกแบบพูดหวานมาเลยนะคะ แล้วมันก็เขียนมาหาดาวทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ตอนที่ดาวยังไม่รู้เนาะ แต่ว่าดาวก็แบบเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้วเนาะ ก็เลยรู้ว่าแบบคนที่แบบให้โอนเงินก่อนไปหา ไม่ว่ามันจะส่งของมีค่ามาให้แล้วติดอยู่ที่สนามบิน ติดอยู่ที่นู่นนี่นั่น แล้วก็ให้ออกเงินไปก่อน แล้วก็ไปรับของมีค่า เตือนนะคะ เตือน เตือน อย่าเสียเงินโอนเงินไปให้เขาเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าบางคนไม่รู้นะคะ คิดว่าเขาส่งของมีค่ามาจริงๆ ด้วยความที่ไม่รู้นะคะ โอนเงินไปมีนะคะ ที่แบบโอนไปเยอะเลยนะคะ สุดท้ายก็เสร็จสแกมเมอร์นะคะ นี่นะคะ ภัยรอบตัวนะคะ มันมีนะคะ อะไรก็ตาม ถ้าสมมติว่าเราคุยกับฝรั่งแล้วฝรั่งแบบให้เราส่งเงินไปให้ ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่านั่นคือหลอกลวงนะคะ ไม่มีนะคะ ฝรั่งมันมีแต่จะส่งเงินให้เราใช้ มีแต่จะส่งเงินให้แบบ คุณกินขนมไหม หรือวันเกิดหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จะโอนเงินให้เราแบบเนี้ย สิ่งที่ดาวเคยเจอนะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆมาแล้วเราไปโอนเงินให้เขานะคะ อย่าทำเด็ดขาดนะคะ ทุกกรณีนะคะ อันนี้เตือนไว้นะคะ สำหรับบางคนก็ไม่รู้เนาะ ก็จะแบบประมาณว่าอยากจะเห็นว่าเขาส่งของมีค่ามาให้ ก็คิดว่าจะเป็นว่ารักแท้แล้วเขาส่งมาให้ แล้วก็รีบโอนเงินไปให้ตรงนั้นตรงนี้ด้วยความที่เชื่อใจเนาะ ขอเตือนนะคะว่าอย่าเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะหลงเป็นโอนเงินไปแล้วเขาก็จะหายเป็นเข้ากลีบเมฆเลยนะคะ อย่าไปโอนเงินให้ใครเด็ดขาดนะคะ อันนี้เตือนไว้นะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ สำหรับคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งที่ทำคลิปเนี่ยอยากจะแชร์ให้คนเห็นคือว่าคนไม่รู้ยังมีนะคะ ก็ขอให้คลิปดาวนะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่ไม่รู้แล้วก็ได้เข้ามาฟังเนาะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าดาวจะมีอะไรมา กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย